อยู่ใกล้ห้างชีวิตดีเกินคุ้มทำไมใครๆก็อยากอยู่ใกล้ห้างแล้วบ้านหลังนี้คือคำตอบค่ะ เคยคิดกันไหมคะ อยู่ใกล้ห้างมันดีแค่ไหน ข้อดีไม่ต้องทำกับข้าวทุกวันห้างมี food court ร้านอาหารหรูคาเฟ่และที่สำคัญฝนตกก็ยังกลับบ้านได้เลือกดูหนังเดินออกจากบ้านได้เลย และโครงการในหมู่บ้านมีฟิตเนส และที่นี่ก็คือนะคะ Pleno สุขุมวิทบางนา 2 หมู่บ้านนะคะ มีคลับเฮาส์อีกด้วย ภายในบ้านนี้นะคะทาวน์โฮมใหม่มือหนึ่ง800 เมตรถึงเมกะเลย บ้านใหม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์เช่าเพียง 33,000 บาทต่อเดือน และที่นี่นะคะมีพื้นที่ใช้สอยถึง 106 ตารางเมตร บ้านหันท่าทางทิศเหนือ และที่สำคัญนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบชุด เครื่องใช้ไฟฟ้าครบชุด หลังนี้นะคะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ แต่ว่าพิจารณาตามสายพันธุ์ ไปชมกันต่อในส่วนของชั้นบนกันเลยนะคะ หลังนี้มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนี่จะเป็นห้องนอนห้องแรกเฟอร์นิเจอร์ครบชุดเตียงนุ่มๆแบบนี้เลย พร้อมตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ ส่วนห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องว่างๆค่ะ สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนได้ ห้องน้ำกว้างมาก และห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่เลย มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ move on ได้แล้วค่ะ เพราะว่าย้ายจากคอนโดมาอยู่บ้านใกล้ห้างดีกว่า สะดวกสบายกว่าเยอะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ Kingland Condo หรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ